สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยถึงคำสามคำนะคะ ตามคำขอของคุณสุภาพรนะ คำว่า tycker, tänker แล้วก็คำว่า tror นะ ใช้ต่างกันยังไง คำว่า tycker ใช้เวลาที่เราจะแสดงความคิดเห็นนะคะ อย่างเช่นเราจะพูดว่า Jag tycker att du är snäll. ฉันคิดว่าคุณใจดีนะคะ ถ้าเกิด tycker ใช้กับคำอีกคำหนึ่งคือคำว่า om นะคะ Tycker om แปลว่าชอบนะคะ Jag tycker om dig. ฉันชอบคุณนะ นี้คำว่า tänker จะใช้เกี่ยวกับความคิดนะคะ Jag tänker gå. อันนี้เป็นการวางแผนนะ ฉันว่าฉันจะไปแล้วล่ะนะ Jag tänker att filmen är bra นะ ฉันคิดว่าหนังนะสนุกนะ ถ้าเกิด tänker ใช้กับคำว่า på นะ tänker på แปลว่าคิดถึงนะคะ ฉันกำลังคิดถึงคุณ Jag tänker på dig นะคะ ทีนี้อีกคำหนึ่งค่ะคำว่า tror คำว่า tror แปลว่า เชื่อนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะ Jag tror att du ska komma. ฉันเชื่อว่าเธอจะมานะ Jag tror att du gillar mig. ฉันเชื่อว่าเธอชอบฉันนะ ทีนี้คำว่า tror ถ้าเกิดใช้กับ på แปลว่าเราเชื่อใจนะคะ Jag tror på dig. ฉันเชื่อคุณนะ หวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามคุณสุภาพรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์นะคะ แล้วก็แชร์ให้คนอื่น หรือว่าอย่าลืมกดติดตามพี่หมูด้วยนะคะ ใครมีคำถามอย่างอื่นก็ถามกันมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ